นะ นี่เพิ่น ผ่านการตองมาแล้ว เพิ่นกำลังปรุง หมาน้อย
ไผหมาเนาะ หมอน้อยก็ว่าหมาน้อย
<laughs> บ่แม่นอันนั้น อันนี้หมาน้อยหมาใหญ่ อันนี้หมอนน้อย อันนี้หมาใหญ่ วิธีการปรุง บ่ใส่มะนาวบ่ ใส่ข้าวคั่วนำบ่
บ่
ใส่หยังแหน่
บักเผ็ดปลาแดกแป้งนัว
เผ็ดปลาแดกแป้งนัว ใส่ใจนำบ่
ใส่แนวอื่น
ไหว
ใส่ใจ
<laughs> เบิ่งขั้นตอนพี่น้องเพิ่นปรุง
โอ้ยบ่ได้มันแข็งเลยตัวนี้
มันมีหลายอย่าง
พอละบ่ใส่ดอกอย่างไรก็ได้
ขั้นตอนเพิ่นใส่หลายอย่าง ปรุงมันแซ่บๆบ่ใส่ผักบัวบ่ผักหอมบ่ หึ
ผักหอมบ่สุกมันก็คิ้วแล้ววะ พอละ
อ้าวตัวนี้พอแล้วเนาะบัดนี้ถามันกามบัดนี้พี่น้องถามันกามเฮาจังมาเบิ่งกันมัน
พออย่าถ่าย